ครับคิดว่าใส่ใส่ได้แต่ว่าน่าจะยัดเข้ายากหน่อย โอเคคราวนี้เราก็ขอขอล้างก่อนแล้วกัน สภาพโคตรแย่เลย ลองดู ก็อันนี้นะ เรามาทดสอบกันใส่ยางกันน้ำเรียบร้อยแล้ว จะดูว่า มันจะกันได้เยอะไหม อ่ะ อันนี้น้ำประมาณปากท่อเลยฮะ จับกล้อง น้ำมาปากท่อ น้ำไม่มี ไม่มีรั่วนะ อ๋อสวัสดีเพื่อนทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา ใส่ลูกยางนะ ลูกยางไอเนี้ย ลูกยางที่ท่อท่อกรองอากาศนะครับ ก็ตอนนี้เราต้องมาถอดถอดยูบ็อกก่อน ถอดยูบ็อก เอ่อ เบอร์สิบสอง ไอตัวนี้ก็เป็นเบอร์สิบสองนะ ที่เหลือเป็นเบอร์สิบนะครับผม ใช้เครื่อง ไวดี ไม่เสียเวลาด้วย ชี้ถอดหมดแล้ว ทีนี้เราก็มายกยูบ็อกขึ้นนะครับผม ชึบจะประมาณนี้ ฝากไว้ตรงนี้ก่อน นี่สภาพยูบ็อกผมตอนนี้ ไอซีนในนี้แม่งเอาไม่อยู่แล้วนะ กลัวแม่งจะหลุดเข้าไปในเครื่อง หลุดเข้าไปในเครื่องนี้ชิบหายเลยนะ แล้วขั้นตอนเราก็มาถอด ถอดท่อกรอง อ่าอันนี้ก็ถอดถอดอันนี้ออกก่อน แน่น ไม่มีครีม อ่าหลุดมาแล้ว ตอนนี้ก็โห แทบไม่ได้ขันเลยมั้ง <laughs> เฮีย แทบไม่ได้ขันเลยอันเนี้ย ถอดกอง โอ้โหแทบไม่ได้ขันเลยอะ เอาเครื่องยิงออกแทบแม่งแทบไม่ได้ขันเลย ก็ถอดตรงนี้ อ่าประมาณนี้นะครับผม ทีนี้ก็ยังเหลือเหลืออีกตัวหนึ่งตรงนี้ เบอร์สิบหรือสิบสองวะ เบอร์สิบ อันนี้เบอร์สิบ อืม หนึ่งตัว ยังเหลืออีกตัวนึงวะ จะไม่ผิด ถ้าจะไม่ผิดอ่า ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง อยู่ใต้ตรงนี้นะ ดูในกล้องเห็นไหม ชี้ ก็ประมาณนี้ เราก็ดึงออกมาได้เลย ประมาณนี้ แล้วก็ดึงออกมา แบบนี้ อ่า ดูสภาพเลย ไม่รู้ว่าแม่งหลุดเข้าไปในเครื่องมั้งยังนะ หลุดเข้าไปนี่คือเกมเลยอะ <laughs> เชียร์ต่อไปเราก็ต้องมาลื้อตรงนี้ออก อ่ะโอเคตอนนี้น็อตออกหมดละ ถอดถอดล้างได้อะ ข้างในผมก็จะโมนะ ตัดท่อ ตัดท่อตรงท่ออากาศเนี้ย ออกไปครึ่งหนึ่งนะไม่ใช่ครึ่งนึงเยอะเลยปกติมันจะอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม ตัดออกไปเหลือแค่นี้ อันนี้เป็นผ้ากรองแต่งนะครับผม ผมเปลี่ยนตั้งแต่รถผมอายุ อายุประมาณ ประมาณสิบยี่สิบโลเนี่ยมั้งซื้อมาจากศูนย์ก็เปลี่ยนเลย เขาเรียกว่ากรองอากาศอะไรไม่รู้ผมจำจำชื่อไม่ได้ ฝุ่นไม่เข้าเลยนะ ฝุ่นไม่เข้าเลย แต่ที่ฝุ่นจะเข้าคือมันเข้าตรงนี้ มันเข้าจากข้างในนะข้ามน้ำอะ เวลาล้างรถอะไรเงี้ยมันจะเข้าจากข้างใน ก็ก่อนอื่นตรงตรงนี้เราต้องถอดเอาไปล้างก่อน ตอนนี้ผมคิดดูแล้ว คิดว่า ผมจะคว้านก่อน คว้านก่อนแล้วค่อยเอาไปล้างนะ จะได้ไม่ต้องไปล้างหลายรอบ ไหนมันกับมือมันก็เปื้อนแล้ว ก็ เครื่องคว้านก็ไม่มีนะครับ ตัวเจียก็ไม่มีเราต้องสั่งนี่มาใน Shopee เอา เฮ้ยโดนมือกูอีกแล้ว สามแผลแล้วเนี่ย ทำรถทีไร ไม่มีครั้งไหนที่ไม่โดนมือเลย นี่แหละเราไม่ใช่ช่างไงเราไม่เซียนไง เราต้องมาเรียนรู้ด้วยตัวเอง โอเคนะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยตรงอ่ะ ตรงนี้ มันจะแบบมันมีเงี่ยงมาหน่อยนึง มันติดในตรงนี้เนี่ยตรงนี้มันเข้าไม่สุดเนี่ย ไม่ใช่ตรงอ่ะตรงนี้นี่ เมื่อกี้ในกล้องไม่เห็นตรงนี้มันติดตรงนี้ มันเข้าไม่สุดมันเลยได้แค่นี้ ต้องมาลองดูว่าจะใส่ได้ไหม คิดว่าคิดว่าใส่ใส่ได้แต่ว่าน่าจะยัดเข้ายากหน่อย โอเคตอนนี้เราก็ขอขอล้างก่อนแล้วกัน สภาพ โคตรแย่เลย ลองดู ก็อันนี้นะ เรามาทดสอบกันใส่ยางกันน้ำเรียบร้อยแล้ว จะดูว่า มันจะกันได้เยอะไหม อ่ะ อันนี้น้ำประมาณปากท่อเลยฮะ จับกล้อง น้ำมาปากท่อ น้ำไม่มี ไม่มีรั่วนะ เห็นไหมไม่มีซึมไม่มีรั่ว แต่ที่มันหยดนี่คือเมื่อกี้น้ำมันเข้าท่อนะใช่ไหมผมเทออกมาหมดใช่ไหม โอเคนะถือถือว่าผ่านการใช้งานนะอันนี้ โอเค ทีนี้ก็ผ่านแล้ว โอเคนะครับผมตอนนี้รถเราก็เสร็จ เรียบร้อยแล้ว อืม เสร็จเรียบร้อย รถผมไม่ได้ดูดสดนะ รถผมผ่านกองนะครับผม ส่งไปก่อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่กับพื้นเรียบร้อย จุกยางข้างล่างหายไปแล้ว จุกระบายน้ำอะ หายแต่ สองสามวันน่ะ ออกจากศูนย์น่ะประมาณนั้น ขี่ไม่รู้ขี่ยังไงอยู่ก็ล่วงหายไปเลย รถผมก็ไม่ได้แต่งอะไรเยอะหรอกมีประมาณนี้แหละ ก็ลงไว้อยู่นะคลิปตอนแต่งอ่ะ มีอยู่คลิปก่อนๆหน้านี้ นี่ก็เป็นท่อพาหมกนะครับผม ให้ฟังเสียง พาหมกนะไม่ใช่พาเปิด พาหมกแต่ว่าเสียงมันจะแบบว่าทุ้มๆหน่อย มันจะไม่หมกมันจะมีหมกหมกเงียบอะหมกเงียบกับกับหมกทุ้มอะ ผมก็เรียกไม่ถูกนะอันนั้นอันนี้น่าจะเป็นหมกแบบทุ้มๆหน่อย เสียงมันจะแบบออกมาเป็นลูกเป็นลูกหน่อยมันจะไม่เงียบ เงียบไปขี่ไม่สนุกนะเงียบไปใส่ท่อเดิมดีกว่า ประมาณนี้ ขี่สนุกอยู่ เอาไว้ยกล้อเล่นมันอันนี้ ตอนตอนขี่ XMAX ทีแม็กยกไม่ขึ้นแม่งหนัก อันนี้หน้าแม่งเบายกขึ้นเลย โอเคเสร็จเรียบร้อย คลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันใครอยากให้ผมทำอะไรกับรถก็ แนะนำมาได้นะครับถ้าผมทำผมถ้าทำได้ผมจะทำนะ แต่ถ้าเป็นพวกพวกลูกสูบทำเสื้ออะไรเงี้ยผมไม่ไม่ไม่น่าจะทำ น่าจะขี่เดิมๆไปก่อน โอเคเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับ